ไปงานบุญ เรียกว่าบุญประทายข้าวเปลือก ของภาคอีสาน ซึ่งจะทำกันทุกหมู่บ้าน หลังจากมีมหรสพครบงานเรียบร้อยแล้ว ตอนเย็นคนเฒ่าคนแก่ก็จะออกมาฟังสวดมนต์เย็น แล้ววันนี้ ดิฉันก็ไปฟังสวดมนต์เย็นเสร็จแล้วก็ร่วมรับประทานอาหารกับ พี่น้องประชาชนคนเฒ่าคนแก่นะคะ วันนี้แกงฟักค่ะ แกงฟักนี่จะอร่อยขนาดไหน ร้อนๆเลยทีเดียว ขนาดเป่าแล้วนะคะเนี่ยเป่าแล้วนี่ ก็ยัง ร้อนอยู่เลยค่ะ มีคุณยายคนหนึ่งมาถามสารทุกข์สุขดิบว่าท่านผอ.เป็นอย่างไรบ้างสบายดีไหมคะ ลูกๆที่มาเสิร์ฟก็บอกว่าแม่กินข้าวเจ้าไหมคะ มีข้าวเจ้าข้าวเหนียวด้วย ก็จะประมาณนี้ให้เห็นบรรยากาศของบุญประทายข้าวเปลือกนะคะ ก็บอกว่าข้าวเจ้าพอแล้วลูกพอแล้ว มีช้อนแล้วนะคะ มีช้อนอะไรเรียบร้อยแล้วตักแกงได้เลย เนี่ยก็บอกคุณยายว่ากินให้อร่อยเลยนะคะ ก็คุยกันตามประสา คนที่รู้จักกันก็จะประมาณนี้ค่ะ มีข้าวเจ้า มีข้าวเหนียว มีดอกกระเจียว มีป่นปลาช่อน มีแกงฟักนะคะ แกงฟักไก่ อ่อมฟักไก่ ไม่ใช่แกงนะคะ เป็นแกงอ่อม แกงอ่อมฟักไก่ แล้วก็ กระเพาะปลาค่ะ มีกระเพาะปลาด้วย วันนี้ก็เลย กินดอกกระเจียวลวกสักหน่อย อร่อย อย่าบอกใครเลยเชียว การกินเป็นวัฒนธรรมค่ะ ต้องบอกว่าการกินเป็นวัฒนธรรมพื้นถิ่น โดยเฉพาะพื้นถิ่นที่อยู่ที่ไหนก็จะมีวัฒนธรรมการกินที่แตกต่างกันออกไปนะคะ อย่างภาคอีสานในวันนี้นี่มีดอกกระเจียว กินกับป่นด้วยนะ